สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามา รู้จักกับบอนสีนะคะ 2 ชนิดนะ บอนสีนะคะทางด้านซ้ายมือของเรานะคะ เรียกว่าสาวน้อยปะแป้งเนาะ ตัวนี้นะคะ กระถางนี้นะ ซ้ายมือของเราเรียกว่าสาวน้อยปะแป้งนะคะ ส่วนขวามือของเรา เรียกว่า ถมยาปะแป้งนะคะ สังเกตดูไหมคะว่า ลักษณะของบอนสีทั้งสองชนิดนะคะ จะมีลักษณะ คล้ายคลึงกันนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูลักษณะของมันนะคะ แต่ละอย่างเนาะ สาวน้อยปะแป้งนะคะ จะมีลักษณะเป็น จุดขาวกับชมพูนะคะ จุดขาวกับชมพู ส่วนใบนะคะจะออกเรียวยาวนะคะ ส่วน ตรงก้านใบของมันนะคะ จะออกเป็นก้านสีเขียวนะคะ ดูนะคะ อันนี้ก็คือต้นยังเล็กอยู่นะคะ ตัวนี้นะ ส่วนขวามือของเรานะคะ ขวามือของเราเรียกว่าถมยาปะแป้ง ซึ่งมีลักษณะ เหมือนกันนะคะ กับสาวน้อยปะแป้งนะคะ ถมยาปะแป้งนะคะ ลักษณะก็จะมีจุดชมพูสีขาวนะคะ ตัวนี้ต้นมันยังอ่อนอยู่นะคะ ถ้ามันโตกว่านี้นะ ตัวตรงจุดขาวนะคะ จะออกชมพูหน่อยๆนะคะ ลักษณะใบเรียวยาวเหมือนกันนะคะ ส่วนก้านใบของมันนะคะ จะออกเป็นสีขาวอมชมพูนะคะ ตัวนี้จะออกเป็นอมชมพูเนาะ ซึ่งลักษณะของบอนสีแต่ละชนิดนะคะ ตัวนี้นะ ของบอนสี2ชนิดนี้นะคะ จะลักษณะแตกต่างกันตรงที่ ก้านใบของมันนะคะ ก้านใบของน้องเขานะ จะมีลักษณะเป็นสีเขียวกับสีขาวอมชมพูนะคะ ประมาณนี้นะ ลักษณะของเขานะคะ จะแยกออกตรง จะรู้ว่าเป็นบอนชนิดไหนนะคะ ให้สังเกตตรงที่ก้านใบของน้องนะคะ จะมีลักษณะไม่เหมือนกันนะ แต่ว่าลักษณะทางกายภาพโดยปกตินะคะ ของใบน้องเขานะ จะมีลักษณะคล้ายกันมากเลยนะคะ ทั้งสองบอนตัวนี้นะคะ วิธีการแยกนะ ให้ดูจากตรงนี้นะคะ ก้านใบของน้องนะคะ